ก็สวัสดีครับผมช่องบ่าวพลทองคนเด็ดวันนี้เรามาดูตรงจุดที่เขาเชื่อมนะจุดนี้เป็นจุดของไอ้ ทางบ้านอะไรนะ ทางบ้านคำพลสูงอะไรหรือเปล่านะครับบ้านคำพลสูงแล้วก็เนี่ยจุดนี้นะจุดที่เขาเชื่อมแล้วไปดูจุดที่เขาแล้วก็รอดูเขาเขา เขาจะจะเจียทุกคนเป็นรอยเจียนะเจียรางทุกคนที่เชื่อมเสร็จแล้วนะ เห็นไหมรอยขึ้น เนี่ยตอนนี้เขาเชื่อมมา รถเชื่อมรางเขาเชื่อมตรงจุดนี้แล้วคน ลง บ้านคำพงสูงคนแล้วก็เดี๋ยว ไปดูติดตามชมคลิปผมทุกคนทุกท่านผมพาดูที่ที่เขาจะจะเจียไง รถไปโคขุด ส่งน้ำทุกคน นี่ เจียเสร็จแล้วนะ เอ้ย เขาอาร์คอาร์คหรือเชื่อมทุกคนเชื่อมรางนะอาร์คห่างกันแค่ ให้มันขยับไปเยี่ยมได้ก็ห่างกันไม่เยอะทุกคนเป็น มิลหรือสองมิลนี่แหละทุกคน นี่เดี๋ยวเขากลับมา เดี๋ยววันไหนก็จะมาเชื่อมฝั่งนี้ทุกคนตอนนี้เครื่องเครื่องเชื่อมอ่ะของเขามัน มันพังทุกคนตัวเชื่อมมันมีปัญหาไงต้องรอซ่อมก่อน ตัวอาร์คอาร์คหรือเชื่อมรางนะเนี่ย ก็กลับมาเชื่อมฝั่งนี้เนี่ยผมได้เบอร์โทรเขาแล้ว เดี๋ยวอีกสองวันผมจะโทรว่าเขาเชื่อมตรงไหนผมจะมาถ่ายคลิปทุกคน วันนี้เขาเชื่อมทางฝั่งนี้แล้วไง สะพานทางทั้งระดับนะทุกคน นี่เขาพักเที่ยงทุกคน นะ ก็ต้องเกียร์อย่างนี้เนี่ย เชื่อม เที่ยงก็จะทำงานแล้วทุกคน ตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดแล้ว เดินพาไปดูตรงไอ้ตัวตัวตัวเจียรางทุกคน ไอ้เครื่องเจียรางก็เขาล็อกรางไว้ไง ก็จะล็อกรางไว้เป็นจุดนะเราก็เชื่อมกันรางวิ่ง จะมีตัวล็อกอย่างนี้ไง <coughs> กันรางวิ่ง เนี่ยฝั่งนี้เดี๋ยวก็เขาจะข้ามมาข้ามมาฝั่งนี้ทุกคนแต่ยังไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่นะแต่ผมได้เบอร์โทรแล้วอีกเดี๋ยวอีกสองวันนะผมจะโทรถามเขา เขารอทำไอ้ตอนนี้เสร็จก่อนไง เครื่องเครื่องเชื่อมนะเครื่องเขาเรียกเครื่องเชื่อมเครื่องอาร์คอะไรนั่นแหละ อาร์คเป็นแบบไฟฟ้าทุกคน เขาจะละลายไง ละลายเหล็กรางรถไฟเชื่อมเข้าหากันแล้วมันก็เขาจะ เวลาเขาจะเชื่อมมันจะแบบยังไงเขาเรียกว่า ห่าง เดี๋ยวช่องนะคนเดี๋ยวช่องไว้ให้ให้รางรถไฟขยับได้ไง ประมาณเท่าไหร่ที่เขาผมคุยกับเขา มิลที่สองมิลนี่แหละทุกคน มันขยับได้ไง เวลารถไฟวิ่งมันก็ขยับได้นะ <coughs> เนี่ย เดี๋ยวก็เชื่อมฝั่งนี้ทุกคน ชุดเกียร์อยู่ทุนนะ เนี่ยเชื่อมเพิ่งเสร็จนึง เชื่อมเชื่อมเชื่อมเพิ่งเสร็จ น่าจะ ไม่เกินสามสี่วันนะทุกคน เนี่ยไหมเขาล็อกไว้เนี่ย ต้องล็อกไว้หมดเนี่ย มันสวยนะทุกคนจุดนี้ นี่หลังไอ้บ้านคำพงสูงบ้านคำพลสูงทุกคน <coughs> จุดเนี้ย มันแยกไปเนื้อมันออกไปบ้านหนองบัวได้นะ นู่น นี่รอยเขาเกียร์เขาเกียร์ไม่หมดนะ นู่นนั่งพักผ่อนเที่ยงก็พักเที่ยง เนี่ย ไปดูตัวไอ้ ตัวเจียทุกคนเจียรางกันนะเจียไอ้ที่ว่าเขาเชื่อมเสร็จแล้ว นะ พักหน่อยเราไปดูดิ อาจจะได้คุยกับ คนที่ทำงานด้วยทุกคนในข้อมูลเนาะหาข้อมูลคุยกับเขา <coughs> ล็อกไว้ แต่ตอนนี้รถไอ้รถเชื่อม ไอ้ตู้เชื่อมมันเขาว่ามีปัญหาอยู่ไงเดี๋ยวเขาต้องซ่อมก่อนทุกคน เดี๋ยววันไหนเขามาเชื่อมฝั่งนี้อีกสองสามวันผมจะโทรถามเขา ว่าวันไหนเขาพร้อมเชื่อมนะ มาแต่เช้ามาดักเลยไงทุกคน มาดักรอเลยทุกคนวันนั้นน่ะ มาดักรอเช้าเลยทุกคน สมมติว่าเขาทำงานสักสองโมงก็ออกจากนู่นมาสักหกโมงทุกคน มาถึงนี้เราก็มาดักคอยเขาอยู่นี่ไง เขาเชื่อมมาเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยรอยเชื่อมในฝั่งเนี้ย ก็ต้องมาเขาเรื่อยๆ เนี่ยมันมาจากฝั่งนู้นเดี๋ยวผมพาไปถ่ายคลิปอยู่นู้นไกลๆนู่นอีกทีจุดหนึ่งนะเพราะว่า มันมันมีจุดที่น่าถ่ายอยู่ทุกคนนะเดี๋ยวถ่ายจุดจุดนี้ก่อน รอยเชื่อมเขาเนี่ย คุณ เขาต้องล็อกรางไว้ไง ต้องล็อกรางไว้ตอนจะเชื่อม นี่ฝั่งนี้ยังไม่เชื่อมทุกคน อ๋อเขาพักผ่อนทุกคนนะเขาเที่ยง จะเจียนี่ไง เจียนี่ไง เครื่องเจียราง นี่ อืม เครื่องเจียรางทุกคนนี่ เจียรางเขา อืม เห็นไหม เป็นเครื่องเจียทุกคนเนี่ย โอ้ เป็นหินเจียทุกคนเลยนะ ต่าง นี่ไงเราก็เจียเนี่ย โอ้ ซ่อมพ่อแกซ่อม พัง มันพังมันมันพังบ่พ่อ
ครับ
มันห่างบ่
ครับผม
<laughs> โอ้มันก็ห่างถึงกันเนาะ <laughs> มันใส่น้ำมันเอาอะนะ
ใช้น้ำมันครับ
เบนซินบ่วะ
โซล่า
โซล่าบ่
มันมีแล้วแต่เครื่องครับบางเครื่องเป็นเบนซินบางเครื่องเป็นโซล่า
อ๋อเป็นโซล่า มันเชื่อมเราเชื่อมเนี่ยมันมันใช้เวลานานไหมเออเราตัดเนี่ยเราเชื่อมเราเกียร์เนี่ยนานไหม
ไม่นานครับผม
อืม แต่ละแต่ละจุดแต่ละจุดนะ
ครับ
นี่ นี่เกียร์จากไหนมาจากนู่นหรือจากนี่
เกียร์ตั้งแต่นู่นมาแล้วครับ
ไม่ไม่แต่ที่เราเชื่อมเนี่ยเกียร์ไปนู่นเหรอ
เกียร์ไปฝั่งเนี้ย
อ๋อฝั่งขึ้นไปนี่อ๋อ
ฝั่งซ้ายเกียร์มาแล้ว
ฝั่งซ้ายอ๋อ อ๋อเครื่องเกียร์เดี๋ยวก็สงสัยว่าเกียร์ยังไงเนาะ อ๋อได้ซ่อมแล้วพอดี อะไรมันมันมันไม่ติดหรือยังไงพ่อ
รวมครับ
อ๋อนี่รอยเกียร์นั่นนี่
เกียร์ยังไม่
อ๋อยังไม่เสร็จนู่นเสร็จยังอ่ะยังไม่เสร็จเลย
ยัง
อืม อืม รถเชื่อมรถเชื่อมก็พังไปเหรอ
เครื่องพังครับ
อืม <laughs> ไปถามไปคุยกับไอ้รถเชื่อมอยู่เมื่อกี้ <laughs> ก็ว่ารถเชื่อมก็อย่าฟังฝั่งนี้เชื่อมเนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงนี้แหละ
ต้องรอขึ้น
ใช่ก็เดี๋ยวจะโทรถาม ไอ้เขาอยู่นะเดี๋ยวมาถ่ายที่ตอนเชื่อมไง อ๋อเพราะเชื่อมไปนี่ใช่ไหมไปเชื่อมลง อ๋อขึ้นไปนี่ใช่ไหม เนี่ยโอ้ มันเป็น เครื่องเกียร์นะเห็นไหม เป็นดีเซลนะทุกคน เป็นของดีเซลนะ เป็น มันจะวิ่งตามรางโอ้นี่ เกียร์ นี่เป็นร่องวิ่ง ก็ถูไปถูมาทุกคน ถูไปถูมาโยกไปโยกมา นี่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง ยูทูบ บ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ดนะครับผมขอจบคลิปเท่านี้นะผมก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง ยูทูบ และคนใหม่คนเก่าด้วยผมขอจบคลิปจุดเท่านี้นะผมสวัสดีครับผม